สวัสดีครับพี่น้อง พบกับเฮาเลาะเล่นกินของผมมาตรฐานแล้วครับ มาฮอดหิวข้าวบาดนี้ จัดการโดยช่างสดนะครับผม
สวัสดีครับผม
เป็นไงสดอยู่บ่
สดอยู่ครับ สดคือเก่าครับ
ฮะ ใครสนใจว่าสั่งได้ สั่งปีนี้เล่นปีหน้า
แม่นครับ
<laughs> นี่ครับ ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดเด้อครับ สมศักดิ์การบินเฮา
สวัสดีครับ
เป็นไงขายว่าว
ขายอย่างเดียวช่วงนี้
ไปส่งเพิ่นเอา กำลังเอาไม้ลงเตาอยู่
แม่น
<laughs> ตัวนี้มีรถตู้เฉพาะนะครับผม ส่งถึงที่นะครับผม สำนักงานใหญ่เพิ่นก็อยู่บ้านน้อยนาเหล่านะครับผม สมศักดิ์การบิน ฝากเบอร์โทรหน่อยพี่
088-942-1527 ครับ
นั่น มาตรฐาน
ทูมูฟนะครับ ทูมูฟ
<laughs> ทางนี้อัดเฟืองนะครับเด้อ ทางนี้อัดเฟือง
จำได้เลย
อัดเฟืองครับ นี่สนใจนี่
บ่ได้ผู้เดียว
เด่นนะครับผม กำลังเฮ็ดกับข้าวนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศงานมิทติ้งนะครับผม หน้าพ่อหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมันสาขึ้นมาพี่เนี่ย ผมหิวข้าวแลงครับ มันก็มาฮอดนะครับผม วาวกำลังขึ้น เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศทีมงานกินข้าวแลงนำกันนะครับมื้อนี้ โอ้ย โอ้ย
มาตรฐาน มาตรฐาน
เอา มีนี่คนหลังคัน ขายคือกันวาว มีอยู่บ่ล่ะวาว
บ่ บ่มี
ขายดีครับปีนี้ พรีออเดอร์อย่างเดียวเด้อครับผม เรื่องมือปืนมานำกันอยู่ นี่ล่ะคันหิวข้าวเป็นจังซี่นะครับผม อู้ย เหลืองๆ เลย
ไม่ละ ไม่ละ
บ่ใหม่นะ
อ๋อ ไม่เดียว
ของแท้ครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศงานมิทติ้งนะครับ มิทติ้งมินิมินินะครับผม เอิ้นกันมากอะ ยาวโลด สวัสดีครับ โอ้ ช่างวัดแห่งชลบุรีนะครับผม กับพี่หยังก่อครับ
พี่นมครับ นม
พี่นมนะครับผม มานำกันนะครับ มากินข้าวอาจารย์นี่
ครับผม
จ้ำนำกันซะก่อนนี่ครับ
ครับ
ไปยังครับ ไปยัง
สิ้นหลอดครับ อัน
สิ้นหลอด
ผักกระเดาครับ
โอ้ ของแท้ครับผม
ผมจนยางเดาด้วยครับ
แซ่บแซ่บแซ่บครับผม
นี่ครับผม จิ้มเลยพี่ จิ้มเลย หยิบเลยครับ
ผมจะยางเดา
ชิมเบิ่งกันนะ สิ้นหลอด อันโพไซกับตะการครับ
เออ
เมื่อวานนี่ผ่าน
เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง
เนี่ย
คือบ่โทรหาครับ เบอร์อยู่เพจหั่น
ไปเอียงก่อ ไปวัดหลวงปู่ยอดรวย
โอ้ ปู่ยอดรวย
ปู่ยอดรวย
ผ่านแต่ ผ่านไอ้โพชัย โอ้
สวัสดิ์เลื่อนผ่านไฟสวรรค์
ครับ
พอผ่าน
ขึ้นหมดแล้ว
แซ่บครับ แซ่บแซ่บ
นี่ครับ มิตรภาพทางไกล หังกะพ้อกัน
พอกัน
นึกว่าบ่ทันมาฮอด
จักมื้อเฮาไปเล่นชลบุรีแม่นหยังครับอาจารย์
โอ้ ยินดีต้อนรับ
ซอย 8 ซอย 8 ยินดีต้อนรับ ทีมงานซอย 8
ตัวเพิ่นยังมาอุบลเนาะ เฮาก็ไปชลบุรีต่อบาดนี่ ตัวแก่เนาะ แก่เด้ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับผม เขาครับสินหลอด โอเคครับผม มาตรฐาน
เยี่ยว
โอเคครับผม ตอนนี้กำลังแรงใจมาหลายเสียเหลือเกิน
ไปบุรุษนะ
ขัวหนูบาง
นี่ครับ อานนท์โฟน
ครับสวัสดีครับ
<laughs> สั่งออดเพิ่นก็มาให้กำลังใจ มีอยู่ครับชลบุรีแนวนี้ มีอยู่บ่แนวนี้ชลบุรี
โดนมีเถื่อครับ
<laughs> แบบจังซี่แม่ได้หมอนี่
หากินยากครับ ต้องมากินอยู่บ้านเฮานี่แหละครับ
นี่ครับขัวหนูครับผม
แค่อยู่ปากแดงอยู่ครับ
ฮะ เพิ่นว่าจังไดเนาะ
เพิ่นว่า
โอ้ ของบ่ไข่เพิ่น ช่างโยว่าวหมุนนะครับ หนูปากแดงนะ
สวัสดีครับผม
นี่
ของช่างโยว่าวหมุนมาเจอช่างออดของห้าง ของห้างช่างออด
อันนี้กะ
จึกอ่าอีกต่างหาก
บรรยากาศครับพี่น้อง มาเตรียม มาล่อขัวหนูของเชฟเบนนะครับผม เชฟแห่งอำเภอนาตาล บ่แม่นครับ เชฟเบน เชฟเบน ผมตอนนี้ว่าวได้ตัดกันลงแล้วนะครับผม ข้างไผตัดไผ
ของผมนี่ละตัดเพิ่น
สาเหตุ
สาเหตุของเพิ่นซ้ายสุดขวาสุด เพิ่นต้องขอโทษผม
อ้าว ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
เวลาเดี๋ยวอ้ายซ้าย
ครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ
ว่าเพิ่นมาตัดนะครับ
แต่ว่าผมบ่ขาดดอก แต่ว่าเพิ่นขอโทษ
เป็นได้
ของแต่ ผู้ขาด ผู้ขาดขอโทษเพิ่น
ผู้ขาดต้องขอโทษผู้ขาดเด้ แม่น นี่มันยังแม่น
มาตรฐาน
มาตรฐาน
ม่วนคือเก่าครับผม บรรยากาศ ผู้ใดเฮ้อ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 ทั้งหมดอย่างนี้ ไว้ มันเป็นแล้วล่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ว่าซั่น
มันหลายของเลย
โอ้ย มันเป็นแห้งเนี่ยบาดนี่ โอ้ย มันอันนี้ที่มังใหม่พี่น้องเอ้ย ว่าแม่น
หนาว หนาวหลายสั่น
ว่า มากไกล
ว่าสิไปอุ้มมาอยู่ได้ยินแต่เออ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 สั่น โอ้ เดี๋ยวเป็นบรรยากาศครับ มาจังซี่ก็ม่วนครับพี่น้องนะครับผม เป็นบรรยากาศทีมงานเฮามาพ้อกันนะครับ
มันน้ำกระปุ่นมันเฮ็ด
ครูบาอาจารย์
โอ้ย อย่าฟ้าว
ลูกศิษย์ลูกหานะครับผม มาพ้อกัน
คืนเลย
มันม่วนครับ บรรยากาศว่าวเทิงฟ้ากะเหมือนเดิมนะครับ
บ่เรื่อยอยู่ติ
เช้าแล้วครับ เช้าขึ้นมามินี่ก็ยังมากับข้าวคือเก่า
สายปลาขัว
นี่ครับ มีเนื้อครับผม จากช่างโยว่าวหมุน พี่สมศักดิ์การบิน เดี๋ยวสิย่างไปทางกองไฟกันนะบาดนี้ มาครับ ทีมงานเบียร์ซ่า ตื่นแล้วนะครับ สมาชิกอะ
ซอยบ่าวอ้ายเนี่ย ว่าวอ้ายซอยเนี่ยเจ้ย
ครับ
เออ ออกได้หลายได้
ลีลามัน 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 ลีลามัน
อ๋อ ลีลาหามตรงบ่
ตะเทียนขวดลาดเนาะ สมชื่อหั่นแหละ
บ่ได้ย่าง
เรียนอยู่นะ ฮึบ
อย่ามากงแค่ อย่ามากงแค่ เออ เรียบร้อย ฮึบ เรียบร้อย
หลุดแล้วครับ
เสียงบลูทูธบ่ถือ
ครับ ช่างโยว่าวหมุนครับผม กำลังเฮ็ดว่าวเพิ่น ช่างโยว่าวหมุนครับผม 50 เซน มาตรฐานของเพิ่น
สายพานธรรมดา เดี๋ยวตัวนี้มันจะยาก
นี่ครับ
ว่าเนี่ยไม่ร้อนเลย เรียบร้อยแล้ว
ลีลาหน้าฐานครับผม
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ เสือกอยู่ท้ายรถครับ หัวหน้านูวิตาเฮาเป็นยังไงครับเมื่อคืน
ขอกันลงครับ เลยเอาลงแต่เว็นเนี่ย
บ่เล่นเลย
เอาลง มันขาดเลยเอาลง
โอ้ย ออกกองไฟครับ พี่ใหม่ พี่ใหม่นะครับผม <laughs> เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม
นี่ <laughs> อุปกรณ์การกินนี่เพียบนะครับ บ่าวออย บ่าวออยมานั่งสังเกตการณ์ใส่บ่าว
กลับมา
นี่บ่ นี่ครับ ติดไฟเต็มระบบครับผม ผมจะกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณน้องชายนะครับ เบียร์ซ่านะครับ บ่าวอุบลนะครับผม
สวัสดีครับ
สนใจสนุกทักไปในเพจเสือกหาล่ม ขายไปทุกแนวครับผม
ครับ
ยกเว้นตัวเจ้าของ <laughs> นี่ครับ เอียงเลียงเคียงครับ เดี๋ยวอยู่ตัวแล้วครับ ปีก เดี๋ยวปรับแล้วก็จบละบาดนี้ สอดแจ้งนะครับผม นี่ นี่ครับ ผู้ก่อเสือกเฮา มาตรฐานเลย ขอเหงื่อขอแฮงเพิ่น
ครับผม
<laughs> มาตรฐานทีมงาน
ครับ
เอาออกมาไกลหมู่เลยครับผม เพื่อความชัวร์นะครับ ซ้ำว่าวาวใหม่นะครับ วาวรอเล่นกินเนาะ อาจารย์เฮ็ดมาให้นะครับผม เป็นวาวคู่นะครับ บ่ได้เล่นจักเทื่อนะครับ นี่นะครับ ได้ตำลมคืนแรกเลย ที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรเลย เอาขึ้นแป๊บเดียวก็เอาลงนะครับผม สาวโดยเบียร์ซ่านะครับผม อย่าให้เสียบหัวแฮงนะน้องเด้อ <laughs> ฮะ บา ตัวคือว่าแนวนั้น ขาแฮงลาวนิดหน่อยละฮัน โอเคครับ รอชมอีกสักครู่ 2 เมตรครับผม จุฬาส่วนลบ ติดไฟเต็มระบบ ลอยอ่องลองครับ ตามสไตล์ แต่ว่าอย่าให้เสียบนะครับผม เพราะว่าถ้าติดไฟนี่มีน้ำหนักขึ้นมานะครับผม รางถ่านนะครับ ถ้าเท่ๆเลยนะครับผม ถ้าจับเข้าได้นี่ถือว่าเบียร์ซ่านี่มาตรฐานแฮงนะครับ เอาเวิ้งน้อง <laughs> พี่ผมนี่แล้วครับกับการจับเข้าวาวนี่ โอ้โห โห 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 โอ้ โอ้ ไฟยังชัดเจนครับผม สอดแจ้งนะครับ สนูหลุดบาเด้อน้องนะ โอ้โหโหโห เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยอย่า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  โอ้ของจริง เขาคือเบียร์ซ่านะครับผมโอ้มาตรฐานมาตรฐาน เอาไป10 คะแนน แม่บ้านเย็บให้นะครับไฟเห็นน้องซ่าเฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดเลียนแบบเพิ่นก่อน สงวนลิขสิทธิ์อยู่บ่ครับติดไฟแบบสิ
บ่ครับ
บ่นึกว่าสงวนลิขสิทธิ์สิไปแกะออกเลย
เฮ็ดกระบวนบันไดแล้วครับ
นี่ครับ
คืนหนึ่ง
ตัวนี้2 มื้อ <laughs> มื้อละ3 ชั่วโมง คอยเฮ็ดไปนะครับผม มั่นใจโหลดว่าจะขึ้นมันมีรุดโหลด เดี๋ยวมือแรงก็ไปบินทั้งโพไซครับผม มือก่อเสือเขา ทำงานเป็นระบบครับ <laughs> นาฬิกาปลุก โอเคครับผม
เฮ็ดงานนะครับผม
ตัวต่อไป2 เมตร 50ของมินิคนหลังคันถอดหางนะครับผม การลาดติดไฟเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวเบียร์ซาจะสาวลงนะครับมินิเฮ็ดกับเขาอยู่นะครับผม เอาไปครับนี่มือเบียร์ซา การสาว ซ้อมไว้น้องซ้อมไว้ซ้อมไว้น้องซ้อมไว้ <laughs> นี่ครับ ของแท้ของแท้ ของแท้ ของแท้ <laughs> ของแท้ เสียงดังฟังชัดปึ้ง <laughs>
ขอบคุณมากครับก็การทำเราปีที่ฮักกับงาน
โอเคครับผม เดินทางกลับบ้านได้ครับมาตรฐาน เป็นไงครับเมื่อคืนสวนสนามอยู่อ่ะ
โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับ บ่เคยพอบรรยากาศแบบนี้คือล้มแบบนี้
<laughs> อาหารการกินล่มต่ำแน่นอนครับผลไปอยู่ค่ะ
อาหารการกินก็พร้อมครับขอบคุณในหลายที่ต้อนรับอย่างดี
ห้องเถี่ยครับเดี๋ยวจะไปหาโปรโมเตอร์ใหญ่เพิ่นนั่งอยู่พุ่นครับพ่อหน่อย
เต็มนี้เลยครับ
<laughs> พี่นาว่ากันใหม่
ครับผม
กลับไปสู่งานต่อผมทั้งผล
ครับผม
มันครับ ติดไฟครับผมของพี่อ้นครับตัวนั้น ครับสไตล์สวนลบ
เส้นหน้าบังเว้ย
ได้บ่ สวยงาม ติดไฟจะเป็นแบบนี้นะครับผม เทๆ เลย โอเคครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ พ่อหน่อยนะครับผม ร้านเฟอร์นิเจอร์ทางไปอำเภอพนานะครับผม เลยบ้านดอนงัวนะครับ ดอนวัว ดอนงัว <laughs> คุณครับ ทีมงานกินข้าวอยู่ นี่ครับ เพิ่นกำลังไปจัดอาหารให้นะครับผม เจ้าภาพก็สิเดินแหน่จักหน่อยหั่นแหละ <laughs> สวนสนามอยู่เบิดคืนนะครับผม <laughs> น้อยก็เสิร์ฟทั้งพุ่น น้อยก็เสิร์ฟทั้งพี้นะครับ เป็นประเพณีไปแล้วนะครับผม ทางอุบลราชธานีนะครับผม นี่ครับ ทั้งพุ่นก็กินข้าวกันนะครับผม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ทั้งพุ่นจักหน่อย สิปิดสนามครับผม ของเสี่ยอาร์ตนะครับ ลุยๆ
เดี๋ยวครับ มัดเข้ากันครับ
เข้ามาในมัดเบิด สนุกการลานนะครับผม
เสี่ยอาร์ตยังเกาะ เสี่ยอาร์ตดำๆ เสี่ยอาร์ตยังเกาะ ข้าวมันไก่
มาตรฐาน
ไปครับผม ยังวิ่งครับ
ให้มีนี่แย่กันท่านเบิ่งเอาเบิ่ง
อานนท์เจ้าอย่าไปฝืนนะอานนท์
มันบ่ปานนั้นครับ
ผมสิลองเบิ่งซื่อ
ครับ
ลูกเมียให้หาได้ เดี๋ยวผมบอก
เอาไว้แน่ เอาไว้แน่ ว่าสิว่าหั่นดอกว่าสิ
นี่ครับ เบิ่งหุ่นผู้ที่ดึง พ่อไม่จิ้มแข้วนี่ หองขนาด โอ้ย
ลองเบิ่งจักบาท
อยากลองว่าซั่น
ลองของ
อยากลองกับเสี่ยอาร์ตจัดให้โลดแล้วครับ
ครับ
จัดให้ครับ ผมบ่มีปัญญาเรียนแล้ว เรียนหน้า
แค่นั้นไปเลย
แล้ว ลองของมันจักบาท
เอาดุยๆ 2 เมตรครับผม
บ่ปานนั้นดอก
แย่กันท่าน แย่กันท่าน
บ่ต้องเรียนเนี่ย
มันบ่ขึ้นนะครับ
โอ้ย เลียนนี่เตี้ย
เอาดอกวันนี้
อันนี้ห่างมันเหมือนมันนี่
โอ้ย จะได้ตัวละเมื่อกี้ ซอยผมเนี่ย ซอยผมเนี่ย เจ็บมือ
ไปทำมาแล้ว
จะว่าแค่กูกินกาแฟอยู่
ฮะ เป็นยังไง
ไล่ไปก่อน ไล่ไปก่อน
เป็นยังไง
มา ก็ไปดึงมา กูจะดึงให้
ยันกระแทกไปที่ละบน ไปยันกระแทกไว้
ตาย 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 ตาย
พอแล้ว ปล่อยสูงหลาย ดึงลงยาก เอาไป
เอาหมด เอาทำอยู่อ่ะ
เอาลงฝาเปียง เอาลงฝาเปียงแล้วก่อน
เอียง เอียง
เรียบร้อย เอาอีกแล้ว
เอียงถึงเอียงมากเลยหั่น ปูนครับ ตัวหมุนแห้งหมุนเลย
เรียบร้อย
จังหวะนี้เสียบท่าเดียว โอ้ย อานนท์พ่นเฮ็ดไปเลยเว้ย
พูดทาง ความจริงด้วย
เอาเดี๋ยวครับ เอา
โอเคครับผม เป็นบรรยากาศก่อนครับม่วนๆนะครับผม ดุยดุย2 เมตร ตัวนี้เมตร 50ครับ เป็นไงอีฟเมตร 50ซอยผมแน่ซอยผมแน่บ่ ซอยบ่ไล่ที่อีกเสือกกันเบิดละบ่ โอเคครับ
เอาแล้วผมเพิ่นให้แล้ว
มาครับมาดูการลานอุบลราชธานีโต้ลม เบิ้งลวดครับนี่ เดียบเป็นเดียบ
ไปตะกี้ลงครับผิดวะ
เดียบเป็นเดียบครับเดียบเป็นเดียบ หมดต้องห่วงครับความเหนียว
น้ำหนักกิโลไล่โลเติบอยู่ร้องในเมื่อนี่
2 เมตรนะครับตัวนี้ จุฬา2 เมตรแต่ว่าเนี่ยเบิ่งนี่ซ้ำเมตรหนึ่งครับผม
เป้าหางในสุด
เบิ่งล่มครับ ครับ
เยียบเสือกปัด
มันบ่ค่อยอยากเอามาเรียนเลย บ่เอามาแล้วล่ะ
เมื่อย
แต่ว่าเอาไปเอาไปปั้งสนุก
เบิ่งล่มครับแห้งบ่แห้ง
เอาไปดึงไปผูกใส่พวกใหม่
นี่ครับเบิ่งปลายใหม่ครับ30บวกบวกครับ
มันจะมาโลกเดียวมันลอยลงตัวน่ะ
สบาย